กลางฤดูร้อนในกรุงเทพเมืองที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายและชีวิตที่หมุนเร็วราวกับไม่มีใครเคยหยุดพักเสียงแตรรถยนต์เสียงพ่อค้าแม่ค้าเสียงฝนที่เพิ่งหยุดตกทุกอย่างหลอมรวมกันเป็นจังหวะของเมืองใหญ่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา หญิงชราผู้หนึ่งเดินอย่างเงียบๆตามฟุตบาทริมคลองเธอสวมเสื้อข้อกระเช้าผ้าถุงลายไทยและมีถุงผ้าใบหนึ่งคล้องบ่านั่นคือป้าอรุณวัย 62 ปีอดีตแม่บ้านของตระกูลนักธุรกิจชื่อดังซึ่งเพิ่งลาออกหลังจากรับใช้ครอบครัวนั้นมายาวนานกว่า 18 ปี บ้านที่ป้าอรุณเคยอยู่เป็นคฤหาสน์สองชั้นขนาดใหญ่ริมเจ้าพระยาผนังไม้สีเข้มเงาวับประดับด้วยของตกแต่งโบราณเครื่องลายครามและผ้าไหมไทยที่ส่งตรงจากเชียงใหม่ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเหมือนภาพในนิตยสารแต่ในความสมบูรณ์แบบนั้นกลับมีบางอย่างที่เธอไม่เคยลืม คุณปีวัฒน์สิริเกษมเจ้าของบริษัทเทคโนโลยีด้านความปลอดภัยไซเบอร์ผู้มีทั้งความสำเร็จเงินทองและภาพลักษณ์สามีตัวอย่างคู่ชีวิตของคุณวราพรหญิงสาวสูงศักดิ์และเป็นแม่ของลูกสาววัย 16 ชื่อน้ำฟ้าครอบครัวนี้เหมือนทุกอย่างที่ใครๆใฝ่ฝัน แต่ป้าอรุณรู้ ว่าภายใต้รอยยิ้มเหล่านั้นซ่อนอะไรบางอย่างไว้ มันเริ่มจากเรื่องเล็ก หาหะ วันหนึ่งในช่วงต้นปีเธอเห็นกล่องของขวัญเด็กผู้ชายวางอยู่ในรถคุณปีวัฒน์บอกว่าเอาไปให้หลานแต่ในความทรงจำของป้าอรุณครอบครัวนี้ไม่มีหลานชายเลย อีกวันเธอเห็นรูปถ่ายตกอยู่ในห้องทำงานเป็นรูปเด็กชายคนหนึ่งใส่ชุดนักเรียนอินเตอร์ยืนอยู่กับหญิงสาวคนหนึ่งที่ดูคุ้นหน้าคุ้นเกินไป หญิงคนนั้นคือขวัญอดีตเลขาส่วนตัวของคุณปีวัฒน์ที่ลาออกไปเมื่อ6 ปีก่อนโดยไม่บอกใคร นับจากวันนั้นป้าอรุณเริ่มสงสัย เธอสังเกตว่าคุณปีวัฒน์มักหายตัวไปทุกวันพฤหัสบดีไม่รับโทรศัพท์ไม่กลับบ้านนอนและไม่ให้ใครตามตัวได้1 เดือนต่อมาเธอตัดสินใจตามรถของเขาด้วยความเงียบผ่านซอยเล็กๆหลายซอยจนมาถึงบ้านหลังหนึ่งในย่านนทบุรีบ้านชั้นเดียวทรงโมเดิร์นมีสนามหญ้าและจักรยานเด็กจอดอยู่ข้างประตู ป้าอรุณยืนหลบมุมอยู่ไกลๆเธอเห็นคุณปีวัฒน์เดินลงจากรถเด็กชายคนหนึ่งอายุประมาณ6 ขวบวิ่งเข้ามากอดเขาและหญิงสาวคนนั้นคือขวัญ ใจของป้าอรุณเต้นแรงเธอหายใจติดขัดเธอไม่อยากเชื่อในสิ่งที่เห็นแต่ก็ไม่อาจหลอกตัวเองได้อีกต่อไป เธอยืนมองภาพของครอบครัวอีกชุดหนึ่งอยู่เงียบๆใต้ร่มไม้ก่อนจะหันหลังกลับเดินออกมาโดยไม่มีใครรู้ว่าเธอเห็นอะไร และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงทั้งหมด หลังจากวันนั้นป้าอรุณกลับมาบ้านนายจ้างด้วยหัวใจที่ไม่สงบคืนวันนั้นเธอนอนไม่หลับภาพของเด็กชายคนนั้นตามหลอกหลอนเธออยู่ในใจเขาไม่ได้ดูเหมือนลูกของเพื่อนหรือหลานของใครทั้งนั้นเขาคือลูกของคุณปีวัฒน์ แต่เขาเกิดจากใครและทำไมต้องซ่อน เธอเริ่มสังเกตทุกอย่างรอบตัวมากขึ้นเอกสารที่ถูกฉีกทิ้งในถังขยะโพยเงินสดที่ไม่เคยผ่านฝ่ายบัญชีบัตรผ่านโรงเรียนอินเตอร์ราคาแพงที่ใช้ชื่อคนละนามสกุลและสิ่งเหล่านี้เริ่มกลายเป็นภาพปริศนาที่เชื่อมต่อกันช้า หาหะ แต่ป้าอรุณไม่ใช่นักสืบเธอแค่แม่บ้านที่รับจ้างกวาดบ้านถูพื้นเธอควรจะนิ่งเงียบปล่อยให้ชีวิตของเจ้าของบ้านดำเนินต่อไปแต่หัวใจของเธอไม่ยอม เขามีสิทธิ์ได้อยู่ในแสงสว่างเหมือนลูกอีกคนไหมเธอคิดขณะซักผ้า วันต่อมาในขณะที่เธอกำลังจัดตู้เสื้อผ้าในห้องคุณปีวัฒน์เธอพบแฟลชไดรฟ์เล็กๆตกอยู่ใต้โต๊ะเธอลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะเก็บมันกลับไปที่ห้องพักเล็กๆหลังบ้าน ในแฟลชไดรฟ์นั้นมีรูปถ่ายของเด็กชายคนเดิมพร้อมไฟล์วิดีโอที่ชายในนั้นคุณปีวัฒน์กำลังอ่านนิทานให้เด็กฟังก่อนนอนเด็กหัวเราะอย่างมีความสุขมือหนึ่งกอดตุ๊กตาหูอีกข้างพิงบนตักของแม่ ขวัญ น้ำตาป้าอรุณไหลช้าๆโดยไม่รู้ตัวเธอไม่เคยเห็นคุณปีวัฒน์อ่อนโยนขนาดนั้นกับน้ำฟ้าหรือลูกในบ้านอีกหลังหนึ่งเลย คืนวันถัดมาเธอตัดสินใจเขียนจดหมายจะน่าถึงคุณวราพรสั้นๆเพียงว่า ขอโทษที่ต้องเป็นคนบอกแต่ท่านควรรู้และเด็กคนนั้นควรได้รับอนาคต พร้อมแนบแฟลชไดรฟ์และรูปถ่ายหลายใบลงในซองสีน้ำตาลแล้วนำไปวางไว้ในลิ้นชักโต๊ะรับแขกอย่างเงียบ หาหะ จากนั้นทุกอย่างก็เริ่มสั่นคลอน ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดในวงในของบริษัทคนในบ้านเริ่มพูดเบาๆว่ามีผู้หญิงอีกคนอยู่ในชีวิตของคุณปีวัฒน์ จนกระทั่งสื่อบันเทิงเริ่มลงข่าวว่าภรรยาของซีอีโอดังขอแยกกันอยู่แม้จะไม่มีการแถลงข่าวชัดเจนแต่คนในสังคมชั้นสูงก็รู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้น ในค่ำคืนที่ฝนตกหนักอีกครั้งป้าอรุณเก็บของในห้องพักหลังบ้านด้วยมือที่สั่นเธอรู้ว่าเธอไม่สามารถอยู่ต่อไปได้อีกเธอทิ้งจดหมายลาฉบับหนึ่งเอาไว้แล้วเดินออกจากบ้านหลังนั้นไปโดยไม่หันกลับ หลังจากที่ป้าอรุณจากไปบ้านหลังใหญ่ริมเจ้าพระยาเงียบลงอย่างน่าประหลาดคุณวราพรเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเธอไม่พูดไม่ถามและไม่ยิ้มเหมือนเดิมอีกต่อไปน้ำฟ้าเองก็เริ่มรับรู้ถึงความผิดปกติในครอบครัวแม้พ่อจะยังกลับมาบ้านตามปกติแต่บรรยากาศในบ้านไม่มีความอบอุ่นเหมือนเคย คืนหนึ่งในห้องรับแขกที่เคยใช้ต้อนรับแขกผู้ใหญ่และนักธุรกิจระดับประเทศ บัดนี้กลับกลายเป็นที่เงียบเหงา คุณวราพรวางแฟลชไดรฟ์ลงบนโต๊ะเปิดภาพวิดีโอที่ถ่ายไว้ในบ้านอีกหลังเธอมองภาพสามคนพ่อแม่ลูกในวิดีโอโดยไม่มีคำพูดใดหลุดจากปากเธอรู้ดีว่าชีวิตของเธอกำลังจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วันรุ่งขึ้นเธอนัดคุณปีวัฒน์มานั่งคุยกันในห้องทำงาน ฉันรู้ทุกอย่างแล้วค่ะเสียงของเธอเรียบ แต่เย็น คุณปีวัฒน์นิ่งไม่ตอบทันทีก่อนเอ่ยเพียงว่าผมขอโทษ เขาเป็นลูกคุณใช่ไหมเด็กคนนั้นเธอถามอีกครั้ง ครับ น้ำเสียงของเขาเบาลงผมไม่คิดจะปิดเธอตลอดไปแค่ยังไม่รู้จะพูดออกมายังไง แล้วฉันล่ะคะแล้วน้ำฟ้าล่ะเธอเสียงสั่นคุณจะให้เราทำยังไง ใช้ชีวิตต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีคำตอบจากเขามีเพียงความเงียบระหว่างสองคนที่เคยใช้ชีวิตร่วมกันมาเกือบ20 ปี หลังจากวันนั้นข่าวในวงสังคมก็เริ่มร้อนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วสื่อบางแห่งเริ่มรายงานว่าลูกนอกสมรสของซีโอเรียนอยู่ที่โรงเรียนนานาชาติแห่งหนึ่งในนนทบุรีนักข่าวเริ่มขุดคุ้ยชื่อภาพถ่ายและรายละเอียดทั้งหมด คุณขวัญถูกสื่อรุมล้อมหน้าบ้านเธอพยายามปกป้องลูกชายให้พ้นจากแสงแฟลชและคำถามที่เจ็บปวด ลูกของฉันไม่ได้ทำผิดอะไรเขาแค่เกิดจากความรักที่ไม่ควรเกิดขึ้นเธอให้สัมภาษณ์เพียงครั้งเดียว ทางฝั่งคุณวราพรเธอยื่นฟ้องอย่างเงียบๆพร้อมเอกสารหลักฐานแนบครบถ้วนสื่อหลายสำนักตั้งคำถามว่าเธอจะเรียกสินสมรสมูลค่ากว่าพันล้านบาทหรือไม่ แต่เธอไม่ต้องการเงินเธอต้องการศักดิ์ศรีคืน และน้ำฟ้าลูกสาวที่โตพอจะเข้าใจความวุ่นวายในบ้านก็เลือกที่จะไม่พูดกับพ่อของเธออีกเลย ในขณะที่ครอบครัวหนึ่งพังทลายลงอีกครอบครัวก็ต้องใช้ชีวิตอย่างหลบๆซ่อนๆจากสื่อและคำวิจารณ์ ป้าอรุณเองแม้จะกลับไปใช้ชีวิตที่บ้านเกิดในอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เธอก็ยังคงตามข่าวทุกวันผ่านวิทยุทรานซิสเตอร์เครื่องเก่าเสียงจากเมืองหลวงยังคงดังมาให้ได้ยินถึงกลางขุนเขา ในใจลึกๆเธอรู้ว่าเธอคือต้นทางของการเปิดโปงนี้แต่เธอก็ไม่เสียใจความจริงถึงจะเจ็บแต่ก็คือความจริงเธอพึมพำเบาๆกับตนเองขณะรินน้ำชาใส่แก้วดินเผาที่ทำเองจากตลาดท้องถิ่น ฤดูฝนกลับมาอีกครั้งในกรุงเทพฝนตกปรอยๆตลอดวันกลบเสียงรถยนต์เสียงตลาดและแม้แต่ข่าวลือที่ยังคงแพร่สะพัดไม่หยุด หลังการหย่าอย่างเป็นทางการของคุณปีวัฒน์กับคุณวราพรบริษัทเริ่มมีแรงกระเพื่อมในระดับที่ไม่มีใครคาดคิดหุ้นของบริษัทซีเคียวเน็ตตกลงอย่างรวดเร็วภาพลักษณ์ของซีอีโอที่เคยสะอาดหมดจดกลายเป็นเป้าให้สื่อซ้ำอย่างต่อเนื่อง บอร์ดบริหารเรียกประชุมด่วนทันทีหลังข่าวเช้าพาดหัวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ใหญ่ซีอีโอสายเทาครอบครัวลับและอนาคตที่มืดมนขององค์กรเทคโนโลยีเบอร์หนึ่งไทย คุณปีวัฒน์เผชิญหน้ากับเสียงค้านในห้องประชุมท่ามกลางสายตาที่เคยเคารพวันนี้กลับเต็มไปด้วยคำถามและความไม่เชื่อมั่น คุณวางภาพบริษัทไว้กับภาพลักษณ์ของตัวเองแต่ตอนนี้มันพังหมดแล้วหนึ่งในกรรมการกล่าวเสียงเข้ม ผมยังสามารถนำพาบริษัทต่อไปได้เขาพูดเสียงแน่นผมทำผิดในชีวิตส่วนตัวแต่งานคือสิ่งที่ผมทุ่มทั้งชีวิตให้ แต่คำพูดของเขาไม่สามารถดับไฟที่ลุกลามไปยังนักลงทุนพนักงานและคู่ค้าระดับนานาชาติได้อีกแล้ว3 วันถัดมาเขาประกาศลาออกจากตำแหน่งซีอีโออย่างเป็นทางการผ่านการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live ที่มียอดผู้ชมทะลุหลักแสน ผมขอรับผิดชอบทุกอย่างด้วยการวางมือจากตำแหน่งนี้หวังว่าบริษัทที่ผมรักจะเดินหน้าต่อไปได้โดยไม่ติดภาพของผม เขาก้มศีรษะนานหลายนาทีในห้องประชุมเงียบจนได้ยินเสียงกล้องถ่ายภาพชัดต่อเนื่อง อีกฟากหนึ่งของเมืองในคอนโดเรียบง่ายย่านนทบุรีคุณขวัญปิดโทรศัพท์ด้วยแววตาที่สับสนเธอรู้สึกผิดรู้สึกโล่งและรู้สึกเศร้าในเวลาเดียวกัน แม่เราจะไปโรงเรียนใหม่ไหม เสียงเล็กๆของภูผาลูกชายของเธอถามเบาๆขณะนั่งเล่นกับหุ่นยนต์ไม้ที่พ่อเคยซื้อให้ เธอยิ้มพลางลูบหัวลูกไม่หรอกลูกแม่จะพาหนูไปอยู่ที่ที่ไม่มีใครตามหาเราแล้ว วันรุ่งขึ้นพวกเขาออกเดินทางไปภาคเหนือตั้งต้นชีวิตใหม่ที่เชียงรายบนผืนดินที่ไม่มีใครรู้จักไม่มีชื่อเสียงไม่มีข่าวแต่มีอิสรภาพ ในขณะเดียวกันป้าอรุณยังคงใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายบนภูเขาเชียงดาวทุกเช้าเธอรดน้ำผักเลี้ยงไก่และต้มสมุนไพรให้เพื่อนบ้าน วันหนึ่งมีจดหมายฉบับหนึ่งส่งมาถึงเธอไม่มีชื่อผู้ส่ง ข้างในมีเพียงกระดาษแผ่นเล็กๆที่เขียนว่า ผมขอโทษและขอบคุณที่ช่วยปลุกผมให้ตื่นจากภาพลวงตา ขอให้คุณมีความสุขในทุกวันปอ ป้าอรุณพับจดหมายนั้นเก็บใส่กล่องไม้เล็กๆที่เธอเก็บของสำคัญไว้ทั้งหมด เธอมองออกไปที่ยอดเขาพร้อมรอยยิ้มบางๆที่เปี่ยมด้วยความสงบ ฤดูหนาวเริ่มคลี่คลายอย่างช้าๆในภาคเหนือสายหมอกที่ปกคลุมยอดดอยจางลงทิ้งไว้เพียงกลิ่นหอมของดินและเสียงลมหายใจของธรรมชาติป้าอรุณยืนมองพระอาทิตย์ขึ้นจากขอบฟ้าเบื้องหน้าความอบอุ่นเล็กน้อยที่แทรกผ่านม่านหมอกทำให้เธอนึกถึงชีวิตที่ผ่านมาชีวิตที่เต็มไปด้วยความลับความกล้าหาญและคำถามที่ไม่มีคำตอบง่าย หาหะ แม้เธอจะไม่ได้รับชื่อเสียงหรือคำยกย่องใดๆจากการเปิดเผยความจริงแต่ในใจของเธอรู้ว่าการเงียบไว้จะยิ่งเป็นการปล่อยให้ความอยุติธรรมดำรงอยู่ ในกรุงเทพคุณวราพรเริ่มใช้ชีวิตในรูปแบบใหม่เธอย้ายไปอยู่คอนโดหรูใจกลางเมืองเปิดแบรนด์แฟชั่นที่ใช้ชื่อของลูกสาวน้ำฟ้าเป็นดีไซเนอร์รุ่นเยาว์ที่มีพรสวรรค์เธอออกแบบเสื้อผ้าโดยได้รับแรงบันดาลใจจากความเข้มแข็งของผู้หญิง แม่หนูไม่โกรธพ่อหรอกนะคะแค่เสียใจน้ำฟ้าพูดในคืนหนึ่งขณะเย็บชุดบนโต๊ะเล็ก หาหะ แม่ก็เช่นกันลูกแต่บางอย่างเราให้อภัยได้แม้จะลืมไม่ได้ ทางฝั่งคุณปีวัฒน์หลังจากออกจากบริษัทเขาไม่กลับเข้าวงสังคมอีกเลยเขาไปใช้ชีวิตอย่างเงียบๆที่บ้านไม้ในจังหวัดสุพรรณบุรีปลูกผักเลี้ยงปลาและอ่านหนังสือเงียบๆทุกเช้า ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเขาคิดอะไรอยู่หรือเสียใจแค่ไหนแต่มีเพียงเพื่อนบ้านคนหนึ่งที่เล่าว่าเขามักนั่งดูภาพถ่ายเด็กชายคนหนึ่งในทุกค่ำก่อนนอน ที่เชียงรายคุณขวัญเปิดร้านกาแฟเล็กๆริมทุ่งนาร้านที่ไม่มีชื่อไม่มีป้ายหรูไม่มีเมนูซับซ้อนแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นลูกชายของเธอเรียนอยู่โรงเรียนวัดท้องถิ่นเป็นเด็กที่อ่อนโยนและมีรอยยิ้มสว่างสดใส แม่ครับโตขึ้นผมอยากเป็นคนดีเหมือนแม่เขาพูดขณะช่วยรินน้ำให้ลูกค้า ขวัญยิ้มไม่พูดอะไรแค่จับมือลูกไว้แน่นขึ้นเล็กน้อย บนยอดดอยในเชียงดาวป้าอรุณยังคงนั่งเย็บผ้าในเรือนไม้เรียบง่ายเสียงจักจั่นดังว่าวไกลจากเชิงเขาเธอไม่เคยเสียใจที่เลือกความจริงแม้ต้องแลกด้วยการจากลา เธอรู้ดีว่าในโลกใบนี้มีคนมากมายที่ใช้ชีวิตอยู่ในความลวงเพื่อรักษาความสงบแต่เมื่อความจริงปรากฏมันอาจไม่ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นทันที ทว่ามันคือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา และบางครั้งผู้ที่เลือกจะไม่พูดอะไรคือผู้ที่ได้ยินทุกอย่างชัดเจนที่สุด